ปัตตานีแม้จะมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นต่อเนื่องใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ว่าการเลือกตั้งในพื้นที่ผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีเหตุเกิดขึ้น บางพื้นที่อาจจะมีการแข่งขันสูง ส่วนการนับคะแนนพบว่าที่ปัตตานี นายนิอันนุวาสุไลมาน เจ้าของเก้าอี้เดิม ชนะนายพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์คู่แข่งกว่า 2,000 คะแนน ส่วนที่ภูเก็ตค่ะผลการเลือกตั้งท้องถิ่นของเทศบาลทั้ง 12 แห่งมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะคะ อย่างเทศบาลนครภูเก็ตนายสุภโชคละอองเพชรทีมรักภูเก็ตคว้าเก้าอี้รักษาแชมป์ให้ทีมรักภูเก็ตไว้ได้ ชนะนายพิสุทธิ์สุทธิจินดาวงศ์ผู้สมัครทีมคนหนุ่มนครภูเก็ต ขณะที่เทศบาลตำบลรัศดานายจิรายุทธทรงยศเอาชนะนายนครินทร์ยอแสงรัตน์แชมป์เก่า ส่วนเทศบาลตำบลฉลองนายสำราญจินดาพลกลับมาทวงเก้าอี้หลังจากที่เคยพ่ายแพ้นางสาวทศพรตรีวงศ์ด้วยคะแนนนำเกือบเท่าตัวค่ะ จังหวัดสงขลานายณรงค์พร ณ พัทลุงนั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นสมัยแรกหลังชนะพลตำรวจโทสาครทองมุนีเจ้าของเก้าอี้เดิมกว่า 2,000 คะแนนแต่ว่าการทำงานจากนี้ไปอาจจะถูกตรวจสอบมากขึ้นนะคะเพราะว่าผลเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลปรากฏว่าทีมของพลตำรวจโทสาครเข้าไปนั่งในฝ่ายนิติบัญญัติ 17 คนขณะที่สท.ของนายณรงค์พรได้ไปแค่ 6 คนค่ะ